มาค่ะมาต่อ คือเรื่องของเพื่อนสาว ยังอยู่ที่ปลาแซลมอน ดองราดน้ำจิ้มสามรสอืม อืม อร่อย พี่น้องนั่นแหละ ไปงานวันเกิดกลับมาบ้านอีหยังเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ หลังจากที่ข้อยนั่งคิด ข้อยคิดหลายคักเดะ ข้อยห่วงหมู่ข้อย ถ้าเกิดนางสิอยู่ในสังคมของนาง แล้วสิเอาข้อยไปนำนี่ ข้อยสิเป็นตัวถ่วงหมู่บ่วะ ถ่วงความเจริญ เฮ็ดให้คนเว้าพื้นนาง หรือว่าเฮ็ดอิหยังที่มันบ่ดีน่ะ คิดหลาย บ๊ายบาย มื้อนั้นล่ะ นางก็ส่งข้อความมาว่า เออเนี่ยแก ผู้ชายคนนั้นน่ะ ส่งข้อความมาหาฉัน ตื้อบอกว่า ให้ฉันไปหา อยากให้ฉันคุยด้วย ข้อยก็เลยว่า เธอได้ยินแบบนั้นแล้ว ยังจะจะคุยกับเขาไหม ฮู้อยู่ว่าเธอมักเขา แต่ถ้าเกิดเธอกลับไป หรือว่าคบกันไปโดนๆ ขนาดนี้ยังเจ้าชู้จั่งซี้ แล้วสิอยู่ได้บ่ อายุก็ยังน้อย ข้อยก็ว่าจั่งซี้ นางก็เลยว่าฉันก็เข้าใจนะ แต่ฉันชอบเขา ข้อยเลยว่าอะ ในฐานะเพื่อน ก็จะบอกว่าเลิกได้เลิก แต่เธอต้องถามใจเจ้าของ ถ้าเธอคิดว่ารับได้ มีความสุข ทำ แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันบ่เอา มื้อนั้นเราถูกด่าปานใด เราเมาเซแอะแหละมาเหียง ยังสิกลับไปหาเขาอยู่บ่ ข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ นางก็บอกว่ามันส่งข้อความมา โทรมาไม่หยุดไม่หย่อน มาข้างล่างที่คอนโดฉัน แล้วก็ถามหาฉัน เขาก็ไม่ให้ขึ้น อืม เขาเรียกว่าเลิก พอ ตั้งใจทำงาน มุ่งหน้าในสิ่งที่เธออยากเฮ็ด เธอบ่อยากกลับไปแต่งงานบ่แม่นบ่ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ ถ้าเธอประสบความสำเร็จ เธอสิเลือกผู้ใดก็ได้เดะ ข้อยก็ว่านะ นางก็เลยว่ามันก็ใช่ ข้อยเลยแล้วมึงสิมางมงายอิหยังกับผู้ชายผู้นี้ ถึงงมงายไปถ้าเกิดมางมงายกับผู้ชายผู้นี้ แล้วธุรกิจที่เธออยากเฮ็ด สิ่งที่เธออยากเฮ็ดน่ะ มันบ่สำเร็จล่ะ เธอก็ต้องกลับไปแต่งงานกับคนที่พ่อกับแม่หาไว้ให้แม่นบ่ นางก็ว่าโอเค เดี๋ยวฉัน ฉันเลิกดีกว่า เพราะว่ามันก็จริงของเธอ แล้วพี่น้อง ประวัติบักอันนี้เนี่ยบักบักหมู่ผู้บ่าวของไอ้บักอันคนที่เป็นผู้บ่าวของหมู่ข้อยน่ะ โอ้โฮ อันนี้รู้ทีหลังเด้อค่ะ อันนี้รู้ทีหลัง หลังจากนี้โดนจั่งรู้ โชกโชน ผู้หญิงแต่ละคน อย่าคิดแต่ว่าผู้ชายไทยตั๋วเป็นอย่างเดียว อยู่นี่ มันตั๋วหน้าด้านด้าน มันตั๋วซึ้งๆหน้า มันตั๋วมัน อ้าย มันเป็นนำกันเบิดทั่วโลก เจ้าอย่าไปคิดว่าเฉพาะผู้ชายไทย ผู้ชายไทยดีดีก็หลาย บ่ดีก็หลาย อยู่นี่ก็คือกัน ฝรั่งดีดีก็หลาย บ่ดีก็หลาย หมู่เจ้าอย่าไปคิดว่าเฉพาะฝรั่งสิดี คนไทยสิเลว บ่แม่น อย่าไปคิดแบบนั้น บ่ว่าอยู่ไสก็ได้ มีเบิดทั่วโลก สรุป ข้อยนั่งคิดแล้วแล้วข้อยคิดว่าข้อยสิถอนตัวจากการเป็นหมู่ของนาง การใช้ชีวิตกับนาง อยู่กับนางสองคนน่ะ ไปไสมาไสนำกันอะ เออ มันมีความสุข แต่ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งเราสนิทกันมากขึ้น นางจะต้องอยากพาข้อยไปหั้นไปนี่นำ แล้วมันสิมีผลลบกับนาง นางส่งข้อความมา ไปกินข้าวกันไหม ข้อยก็ว่า วันนี้ไม่ว่าง โอ๊ย แมงวันแหม วันนี้ไม่ว่าง เริ่มสิแบบว่าตีห่าง ก็ส่งมาอีกก็บ่ว่างบ่ว่าง มันก็สูนมันก็โทรมา ทำไมทำไมถึงไม่ว่างอะ ชวนไปไหนก็ไม่ว่างไม่ว่าง เป็นอะไรหรือเปล่า ข้อยเลยว่างานยุ่งมากนะ ช่วงเนี้ย ลูกค้าเยอะ ข้อยก็ว่าจั่งซี้ มันจริงเหรอ ปกติแล้วอะ เธอต้องมีเวลาว่างให้ฉันอย่างงู้นอย่างงี้แม่นบ่ อืม บัดนี้ ข้อยก็เลย เขียนคำหนึ่งว่า ข้อยก็เลยวางหูแล้ว แล้วข้อยก็ส่งข้อความไปคำหนึ่งว่า ฉันอยากมีเพื่อน ที่รักฉันแล้วก็ เอ่อ เข้าใจฉัน และเธอก็คือเพื่อนคนนั้น แต่ ถ้าเธอมีเพื่อนกับ ถ้าเธอเป็นเพื่อนกับฉัน แล้วกลุ่มเพื่อนของเธอ จะเป็นยังไง มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มันก็ส่งออกมา มันเกี่ยวอะไร บาดนี้ส่งข้อความมา บ่คันได้โดน ส่ง ส่งข้อความมาเรียบ มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาเจอ มันบอกมันนัดเจอ ก็ไปเจอมัน ก็เป็นไปร้านกาแฟ ที่นี่ก็ไปนั่งร้านกาแฟก็เลยคุยกัน ก็นั่งเว้ากัน พอนั่งเว้ากันแล้วแล้ว เอิ่ม ข้อยเลยบอกมันว่า เธอต่างกับกับฉันมากอะ คือการที่เราเป็นเพื่อนกัน มันก็ดี แต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วอนาคตเธอ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเพื่อนเธอมาเจอฉันอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดอะ เขารับไม่ได้ ฉันไม่ได้เกิดมาเป็นคุณหนูรวยเหมือนเธอ ฉันไม่อยากมีปัญหา และฉันก็ไม่อยากจะหาปัญหามาให้เธอ หมู่ข้อยมันนั่งหงอยอะพี่น้อง นั่งแบบว่า นั่งแบบว่า ฉันไม่เข้าใจ ข้อยว่าวันนี้เธออาจจะไม่เข้าใจ แต่อย่าลืมนะ ทุกคนจนรวยเขาแยกฐานะ พี่น้องเขาแยกฐานะกัน หมู่เจ้าคิดว่ามีแต่บ้านเราแยกฐานะ คนจนคนรวย อยู่นี่ก็ว้าย อยู่นี่ก็โพดโพเด้อ จนอยู่ส่วนจนรวยอยู่ส่วนรวย เขาบ่ได้ไป อ้อ ข้อยสิเว้าแล้วมันก็ เอาง่ายๆ เขาแยกชั้นคือกัน ทีนี้ข้อยเลยบอกมันว่า เราก็คือเป็นเพื่อนกันแหละ แต่ฉันไม่อยากจะไปออกงานนู่นนี่กับเธอนะ หรือว่าเชิญไปงานวันเกิดหรืองานสำคัญสำคัญ ฉันขอไม่ไป นางบ่พอใจ นางแบบ ทำไม เพราะอะไร ก็เพื่อตัวเธอเองไม่ใช่เพื่อฉัน ข้อยว่า นางเลยว่า ถ้าอย่างนั้นก็คือเราก็คือไม่ต้องเป็นเพื่อนกัน ข้อยเลยว่าถ้าคิดว่าอย่างนั้นก็โอเค เพราะว่าในตัวฉัน ฉันไม่สามารถที่จะไปเทียบเท่าอะไรที่เธอได้เลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย พ่อแม่ญาติกาโห <laughs> ญาติโกโหติกาของฉันเนี่ย ไม่มีอะไรเลย จนบ้านนอกชาวนา มันเลยว่าฉันไม่ได้สนใจว่าญาติเธอจะเป็นใคร ฉันสนใจตรงที่ว่าเธอคือใคร เธอคือเพื่อนของฉัน เธอคือเพื่อนที่ดีของฉัน เธอคือเพื่อนที่ฉันคุยแล้วสบายใจ ฉันไม่ได้สนใจอีพวกเพื่อนเหี้ยๆของฉันที่มันอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้สนใจเลย พวกนี้มีแต่พวกสองหน้า พวกตอแหล ที่ฉันคบกับพวกมันเนี่ย เพราะว่ามันต้องทำธุรกิจกับพวกเขา ครอบครัวของพวกฉัน พ่อแม่ญาติโกโหติกา พวกฉันนี่รู้จักกันหมด ฉันก็ต้องคบกับอีพวกนี้ ทั้งๆที่ก็ก็รู้ว่าพวกมันไม่เคยจริงใจกับฉันเลย เขาก็เล่าโอเค ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ก็คือว่าคบกันในเพื่อน เราไปกินข้าวด้วยกันสองคน แต่ถ้าเกิดจะมีเพื่อนเธอไป หรือว่าไปงานวันเกิดเธอ ฉันขอไม่ไป ถ้างานวันเกิดเธอ เธอก็ไปกินกับฉันสองคนหรือเพื่อนฉันอย่างเงี้ยไป เพราะว่าเพื่อนฉันเขาคบในฐานะเดียวกัน แต่ถ้าเกิดจะให้ฉันไปกับเธอ ฉันไปไม่ได้ ฉันกลัวเธอลำบาก ฉันกลัวเขาจะว่าเธอพูด ข้อยก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ข้อยย้านหมู่ข้อยถูกว่าถูกนินทา มีหมู่จั่งซั้นจั่งซี้ มันแรงเด้อ แต่กี้มันบ่คือเดี๋ยวนี้เด้อ การบูลลี่นี่สุดยอดเด้อ สิบอกให้พี่น้อง มันฮ้องก็มาเว้า มีคนมาเว้าว่าบ่ให้บูลลี่ บ่ให้แยกชั้นวรรณะ ก็บ่คันได้โดนที่ผ่านมานี่เด้อ แต่กี้นี่ โอ้ เขาเหยียดกันคัก ข้อยสิเว้าให้ฟัง มันบ่เป็นท่าเด้อ ข้อยสิบอกให้ ข้อยลิโตนหมู่ข้อย เอาง่ายง่าย